สวัสดีนะครับนานาวันนี้เราจะมาเจาะลิ้น พันท้าย rapala risto 8ครับ แก้ลิ้นหลุดตูดฉีกครับขั้นแรกนะครับเราจะวัดระยะที่เราจะเจาะก่อนนะครับระยะห่าง ประมาณ1เซนจากนั้นนะครับเราก็มาจุดไว้ ต่อสว่านที่เราใช้เจาะนะครับจะเป็นเบอร์ 2.5 ครับถึงจะเป็นขนาดที่ว่าเท่ากับไม้จิ้มฟันที่เราจะเอามาใช้ สอดสลักเข้าไปที่ลิ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้หัวตะปูในการนำร่องครับเพื่อความง่ายในการเจาะดอกสว่านระยะในการเจาะนะครับเราจะเจาะใต้ข้างนะครับเยื้องๆไปห้าใต้ตา ระยะที่เราจะเจาะไว้โดยใช้ผ้าเทปพันไว้ที่ดอกสว่านนะครับคือเราจะเจาะไม่เลยดอกสว่านนี้ไป จากนั้นเราก็เจาะเลยครับเจาะสว่าน ตามระยะที่เรากะไว้เลยครับ จากนั้นเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันครับลองร่มส้วมดูก่อนว่าใช้ได้ไหม ลองวัดระยะดูครับโอเคตามที่ต้องการครับจะไม่ทะลุนะครับจากนั้นเราก็ใช้กาวตาช้างครับ ยอดไม้ยอดที่ไม้จิ้มฟันเลย จากนั้นนะครับเราจะใช้ มือดันไม้จิ้มฟันเข้าไปอย่างรวดเร็วครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะใช้มีดคัตเตอร์นะครับบะข้างๆไปเรื่อยๆ กรีดไปเรื่อยๆครับกรีดข้างๆไปเรื่อยๆพอกรีดได้รอบเลยนะครับเราก็จะใช้การนักนะครับ มันจะเสมอกันพอดีเลยครับจากนั้นเราก็ใช้กาวตาช้างครับอุดรู อีกนิดนึงครับ ป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไปใน เนื้อไม้ครับจากนั้นเราจะใช้ไส้บีนะครับ มาพันๆไล่ๆรอบเลยครับประมาณ 8-9 รอบ ในการล็อกไว้สัก2-3 ครั้งนะครับ จากนั้นเราก็ใช้นิ้วนะครับกดดันไส้ผีมา5ตัวนะครับจากนั้นเราจะใช้กาวตาช้างนะครับ ยอดรอบๆเส้นไส้ผีครับ ตอนนี้เรามาทดสอบเหยื่อนะครับ ว่าเหยื่อของเราจะลอยไหมนะครับ จากการทดสอบนะครับเหยื่อลอยดีปกติครับ เมื่อเรายึดมุนเหยื่อจะลอยขึ้นครับ action ก็จะเป็นไปตามปกติ นี่ก็จะเป็นการแก้ปัญหา rapala risto 8 ลิ้นหลุดตูดฉีกนะครับขอบคุณนานาทุกท่านที่รับชมนะครับขอให้โชคดีในการตีชิปตีปลาเก๋าครับผม